พิเศษนะครับกับอรรินทร์ยมกุลและผมชาญชัยกายสิทธิ์ครับ
ค่ะวันนี้เราลงพื้นที่กันอีกแล้วนะคะ เรามาที่ซอยปิยนนท์นะคะ ถนนลำลูกกาค่ะ ที่นี่มีหลายหมู่บ้านมากๆนะคะ
ใช่
ถามที่พี่คนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนเป็นเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็บอกว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยแค่หมู่บ้านเดียวเนี่ยประมาณ
ฮะ
สองร้อย คนแล้ว แต่นี่หลายหมู่บ้าน
แต่ว่าข้างในนี่มีหลายหมู่บ้านมากนะครับซึ่งระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าในหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยกำลังรอความช่วยเหลืออยู่อีกจำนวนมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับเราไปกับกองบังคับการตำรวจน้ำก็ไปดูกันนะครับในหลายๆพื้นที่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วย
ตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีชวิตแสวงพืชครับผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับ
ครับปฏิบัติการคราวนี้เราใช้เรือเรือทั้งหมดกี่ลำครับ
ครับวันนี้ก็ภารกิจทริปนี้ก็จะมีใช้เรือยางเก้าลำแล้วก็พร้อมกำลังพลห้าสิบนาย
ครับ
ครับแล้วก็มา
อันนี้
มานำถุง จีมบอลสี่หมื่นลูกมามาโยนให้ชาวบ้านในชุมชนซอยปิยนนท์ซึ่งซึ่ง
นอกจากถุงยังชีพของช่องสามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วยังมี เอ็ม บอลอีกสี่หมื่นลูก
สี่หมื่นลูกครับผม
อันนี้ได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากทางจังหวัดระนองซึ่งเป็นภาคเอกชนทางสมาคมภาคเอกชนทางจังหวัดระนองช่วยเหลือก็ลงทุนแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้ทางตำรวจน้ำไปช่วยแจกจ่ายครับ
อยากให้ทางตำรวจน้ำพูดอะไรถึงประชาชนชาวบ้านที่คือเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเราตลอดซอยที่เราเดินทางเข้ามาเลยครับ
ครับก็ซอยนี้นะครับทางตำรวจน้ำเคยเข้ามาเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับนะครับเข้ามาเป็นครั้งที่สามก็ยังเห็นความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ซอยที่มีหมู่บ้านจำนวนมากหลายสิบโครงการเลยครับนะครับแล้วก็ยังเห็น
อย่างนี้ครับก็จะมีชาวบ้านออกมายืนตรงปากหมู่บ้านไปแล้วก็รอ
เห็นความต้องการครับเนี่ยยังมีหมามีอะไรเนี่ยครับนะฮะก็ก็ ก็เดือดร้อนไปทั่วก็ เราต้องเห็นใจเขาจริงๆเขาเดือดร้อนจริงน้ำก็เท่าที่มาครั้งแรกกับตอนนี้ก็ลดไปเพียงครึ่งเดียวแหละครับจากที่เห็นรอยคราบน้ำเนี่ยนะครับ
ระดับความสูงนี่ประมาณได้ประมาณสัก
สักเมตรครึ่ง
ครึ่งเอวเมตรหนึ่งได้ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักเมตรหนึ่งอะครับผมเพราะเรือวิ่งได้
ครับจากความ เรือวิ่ง
เท่าที่ดูด้วยตาคราวนี้จะมีความสีจะเข้มข้นกว่าและมีกลิ่นแรงกว่าคราวที่ผ่านมาสองครั้ง
ครับ
ครับก็เลยเห็นความเดือดร้อนก็เลยติดต่อทางภาครัฐก็ดีหรือภาคเอกชนก็ดีเขาก็มีจิตอาสามาให้เรามาช่วยตำรวจน้ำเข้ามาช่วยเพราะถือว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ฮะ ครับ
ในการที่จะเข้าไปทั่วถึงชุมชนต่างๆหรือหมู่บ้านในซอยนี้ซึ่งซึ่งประสบ อุทกภัยแล้วก็เดือดร้อนมาเป็นเวลาช้านานแล้วครับ
และที่มาวันนี้เราจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าตลอดทั้งแนวยาวเข้ามาตามซอยเนี่ย น้ำจะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นมาก
วันที่ยี่ห้านี้ครบเดือนค่ะ
ๆ อืม
ยี่ห้านี้ครบเดือนเต็มเลย
อืม ก็อยู่กันมา
ก็เลย ก็อยู่กันมาตลอดค่ะ สู้กันมาตลอด
ค่ะ
เดือนหนึ่งที่ผ่านมาระดับน้ำมันสูงที่สุดเท่าไหร่อะพี่
ก็คือ สูงที่สุดอ่าหน้าอกค่ะ
หน้าอก
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันลดลงมาเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ลดลงมาประมาณเนี่ยเท่านี้ค่ะ
ประมาณ
เท่านี้ประมาณสะโพก
เราก็กะไม่ได้ประมาณสะโพกค่ะ
ประมาณสะโพก ครับ แล้วแล้วเรื่องความช่วยเหลือครับพี่
ความช่วยเหลือน้อยมากที่แบบว่า บอกเลยว่าข้างหน้าได้ แต่ข้างในที่ว่าหมู่บ้านเราอ่ะ ยากมากค่ะ ลึกๆนี่คือไม่ไม่ได้เลย
ความช่วยเหลือมาจากไหนบ้าง ภาครัฐ
ก็คือส่วนมากจะมีของเทศบาลมาสองครั้ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ของด็อกเตอร์มาครั้งหนึ่ง
ด็อกเตอร์ไหนฮะ
อ่าด็อกเตอร์สุเมธอะค่ะ
ครับ
มาครั้งหนึ่งแล้วเราก็เดินออกมาเอาการข้างหน้า เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปแจกที่อื่นต่อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะเราเป็นตัวแทนเลย แจกเองอะไรเอง
แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนเลยที่บอกว่าไม่ได้ของ
อืม
ไม่ได้เลยมาทั้งแบบว่า คือบางคนเราเข้าใจว่าอารมณ์เริ่ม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 ไม่ดีแล้วก็บอกว่าทำไมฉันไม่ได้เลยบ้านฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือคงเหมือนกันค่ะ
ที่ไม่ทั่วถึงนี่เป็นเพราะอะไรเขาอยู่ลึกหรือว่ายังไง
คงเหมือนกัน ไม่คือหนึ่งมีส่วนว่าอยู่ลึกสองคณะกรรมการหมู่บ้านไม่ประสานงาน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองด้วย คืออันดับแรกคือคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
อย่างพี่นี่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านไหน
ไม่ใช่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน แต่เราเป็นลูกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านและช่วยเหลือกันเอง
หมู่บ้านไหน
สัมพันธ์วิลล่าค่ะ
ครับ มีอยู่กันกี่ครัวเรือน
มีอยู่กันตอนนี้ทั้งหมด แปดสิบห้า ครัวครัวเรือนเริ่มเข้ามา เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ความช่วยเหลือที่เราช่วยเหลือตัวเองอย่างแรกคืออะไร
พี่ทำยังไงคะ
ก็คือรวมตัวกันกับลูกบ้านที่ว่าเขามีจิตอาสาที่จะมาช่วยคนในหมู่บ้าน
อ่า
ซึ่งมีคนแก่มีเด็ก
อ่า
ถามว่าเราได้ลูกบ้านเราก็ต้องได้เหมือนกันถูก
ครับ
อืม
ไหมฮะ ถ้าเรากินคนเดียวแล้วบ้านอื่นล่ะ อย่างบางบ้านที่เขาไม่เดือดร้อน แต่บ้านอื่นที่เขาเดือดร้อนเขาหาเช้ากินข้ามเขาไม่มีเงินที่จะซื้อ
อ่า
เขาจะอยู่ยังไงอ่า
อ่า
เราก็ต้องดิ้นรนกันออกมาทุกวัน
ครับ นี่แหละคือความพยายามของคนในหมู่บ้านเองช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วิ่งออกมาหาความช่วยเหลือที่เราจะวิ่งเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างออกมาต่างคนต่างแยกกันออกมาเนี่ย
ค่ะมันก็คือจะยากตรงนี้
บางทีการช่วยเหลือก็ค่อนข้างจะยากแล้วก็เป็นไปอย่างไม่ทั่วถึง
ค่ะ
แต่อย่างนี้ก็ถึงแน่นอนคือมีมีตัวแทนอ่ะรวมกลุ่มกันมา
ค่ะ
เราก็พากันไปเสร็จปุ๊บก็ส่งก็มีการกระจายของทั่วถึงทุกหมู่อ่าทุกคนในหมู่บ้านนั้น
ค่ะก็จะมีรายชื่อ
ก็อยากให้เอ่อเหมียวบอกเลยนะว่าเหมียวอยากให้หมู่บ้านทุกหมู่บ้านทำอย่างหมู่บ้านของเหมียว เพราะว่าหนึ่งคนที่เขามาแจกเขาก็อยากแจก เพราะหนึ่งเขาสะดวกสบายเขาจะได้ไปได้หลาย ๆ ที่ ไม่ใช่จะมัวเฉพาะยออยู่ที่บ้านมันไม่ใช่ เราต้องช่วยตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยเรา
น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหล
คือไม่ได้ออกเก็บตกมานานแล้วอยากออกบ้าง วันนี้ถึงขนาดเปลื้องผ้าโชว์กันเลยทีเดียว คือจริงๆวันนี้ใส่ชุดหมีมานะฮะกันน้ำมันทั้งตัวเลยแต่ว่านั่งไปนั่งมาเนี่ยขาก็เริ่มแดงอย่างที่เห็นนะครับส่วนอะไรข้างในมันก็จะเริ่มร้อนมากเลยทีเดียว <laughs> ออกจะทางดำมากกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วขอเปลื้องไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงน้ำที่หลังนะฮะ
ทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วย
นี่เป็นหน้าหมู่บ้านพรจิราเงินนะคะ ก็เข้าออกลำบากมากเพราะมีรถมาขวางด้วย แล้วก็สิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราจะเจอสุนัขจรจัดนะคะ หลายตัวทีเดียวค่ะ ที่อาศัยอยู่บนศาลพระภูมิบ้างบนรถบ้าง หรือว่าบนรถเข็น ซึ่งใช้การไม่ได้แล้วนะคะ นี่เราก็ให้ทีมงานเอาอาหารเม็ดที่เราบรรจุถุงมานะคะ ให้เขาไป อยู่ตรงนี้กันประมาณหลายตัวทีเดียวค่ะ แล้วก็ข้างในก็ยังมีอีกหลายตัวด้วยนะคะ
กว่า คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฟัน ต้องมีสักวัน จะผ่านพ้นมันได้ มีสักวัน จะผ่านพ้นไปได้
เราแต่งชุดหมีหนีน้ำเพื่อภารกิจนี้นี่เองนะครับอรลินข้างๆผมแปลงร่างไปแล้วเป็นน้องเกดนะครับทีมงานวิทยุครอบครัวข่าวเมื่อกี้เราลงไปทำอะไรกัน อ้าวเมื่อกี้ลงไปทำอะไรกัน
ค่ะ อ๋อไปให้อาหารหมาค่ะน้องหมา
นี่นะครับอยู่กันเยอะเลยนะครับติดเกาะอยู่ข้างในเนี่ยบอกว่าเยอะมากแล้วก็บอกว่าพอพอเรียกมาปุ๊บปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบกระดิกหางเลยนะหิวมาก
เห่า ใช่ค่ะ
จริงๆคือแบบว่าอรลินเขาก็ผลิตถุงยังเงี้ยถุงยางชีพสุนัขนะครับอยู่บนเรือเดี๋ยวระหว่างทางนะครับนอกจากจะแจกถุงยางชีพคนแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเนี่ยไปให้กับน้องหมารายทางด้วยที่กำลังติดเกาะอยู่ตอนนี้
ทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นรถอาหารซึ่งเพิ่งจะเข้ามาให้บริการรับส่งผู้คนได้ประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมานี่เองครับพี่เขาบอกว่ากว่าจะออกจากท้ายซอยมาถึงปากซอยนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับพี่ประมาณไม่นานมากสามชั่วโมงเองนะครับเพราะว่ารถเนี่ยก็ต้องค่อยๆแล่นไปมีบ้านมีชุมชนอยู่กันเยอะนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อาจจะเป็นภาพที่ชินตากันมากขึ้นในช่วงเวลานี้คือถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยไม่มีเรือแต่ว่ามีโฟมเนี่ยก็อาศัยเป็นที่ลอยน้ำทุ่นลอยน้ำไปแต่ว่าไม้พายของเขาเนี่ยเด็ดมาก บางคนก็มีไม้พายก็พายไปแต่บางคนที่ไม่มีไม้พายเนี่ยเขาก็ใช้ที่ตักผงเป็นไม้พายอย่างเรือลำที่เห็นเนี่ย
น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา
จุดที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ คือจุดที่หมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะคะ อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นซอยนี้ลึกมากๆ ใช้เวลาเดินทางกันแบบน่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งได้ไหมคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่เราใช้เวลามาแล้วประมาณ สี่สิบ นาทีได้เนาะแล้วก็ตอนนี้มีบางคนเริ่มที่จะหิวแล้วค่ะ เพราะว่าโอ้โหยักคิ้วด้วย มั่นใจมากเขาบอกว่าเป็นบรรยากาศยังไงนะคะ
ไม่จะบอกว่าปกติเคยแบบ dinner cruise อะไรอย่างเงี้ยครับนั่งเรือล่องน้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับวันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผมนั่งล่องเรือกินข้าวกลางวันนะครับกับเรือของพี่ตำรวจน้ำก็เป็นข้าวหมูแดง
พี่คิดยังไงคะ คือทุกคนเขาไม่ได้กินกันเลย แต่พี่กินคนเดียวเลย
พี่ไม่อายครับพี่หน้าด้าน
ระหว่างทางที่น้ำมีกลิ่นเหม็นเราก็จะโยน อี เอ็ม ball ไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านหลังก็จะเห็นภาพว่าเราโยน อี เอ็ม ball ไปเรื่อยๆ ลำนี้ก็เหมือนกัน ส่วนออนก็ทำหน้าที่แพ็คถุงยังชีพสำหรับ
สุนัข
ทำงานกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
น้ำที่ไหลบ่า
พี่อันนี้มื้อมื้อไหนครับเนี่ย
มื้อเช้าจ้ะ
มื้อเช้ามื้อเช้าเรากินกันกี่โมงเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ไม่มีนาฬิกาดูจ้ะ
ไม่มีนาฬิกาดูแล้วนะครับลืมวันลืมคืนไปแล้วแต่ว่าแดดโหส่องเปรี้ยงมากผมว่าไม่ต่ำกว่าบ่ายโมงครึ่งแล้วเขากินข้าวข้าวเช้า
มื้อเช้าจ้ะ ส้มตำ
ข้าวเช้าพี่เมนูมีอะไรบ้างเนี่ย
ส้มตำปลาร้าจ้ะ
ส้มตำปลาร้า
แล้วก็ข้าว
มีข้าวกับหมู ที่สำคัญกินบนแพโฟมนี่ครับชีวิตของคนไทยสมัยนี้
จ้ะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะเพราะไม่มีอะไรจะทานก็เลยต้องทานแบบนี้
ตรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะอร่อยมากเพราะไม่มีอะไรจะทานเลยทานอันนี้แล้วกับข้าวกับปลานี่มาถึงมือบ้างไหมครับพี่
ไม่ค่อยถึงเราต้องไปรอเอาข้างนอกอะจ้ะข้างในไม่มีใครเข้ามาหาเราเลย
ไม่มีเลย
จ้ะ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้ทุกวันเลยไหมครับออกไปข้างนอก
ต้องออกไปทุกวันค่ะเขาไม่ออกเราก็ไม่มีอะไรมาทานจ้ะตังค์ที่เรามีมันก็จะหมดไปเรื่อยเราต้องซื้ออุปกรณ์มาตำกินมาใช้กินทุกวัน
ส้มตำนี่ช่วยได้ทุกมื้อเลยนะฮะ
ช่วยได้ทุกมื้อจ้ะ
ส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฝัน ต้องมีสักวัน จะผ่าน
เอาลงมารอข้างล่างเลยนะครับ ตำรวจน้ำนะครับตำรวจน้ำมาแจก อ่าบ้านนี้ได้ยังบ้านแรกเนี่ย ได้ยังครับพี่ครับคุณอาครับ อ๋อส่งกันได้นะครับ อ่ามาแล้วลูกพี่มาลูกพี่มา ใส่หมวกสวยด้วยด้วย ลูกพี่ใส่หมวกสวยด้วย อยู่กี่คนลูกพี่
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับ ฮะ
ท่วมอ่ะ ยี่สิบสามจนถึงปัจจุบันแล้วก็
อืม อยู่กันกี่คนครับป้า
เออมีก็หลายคนอ่ะ
ในบ้าน หลายคนอยู่แล้วข้าวปลาอาหารกินมันพอไหม
ค่ะ ก็มีคนเขาก็มาแจกก็พอกินนะแล้วก็ก็ตุนไปบ้างค่ะ
นะ
ค่ะ
โอ้แล้วแบบ
เวลาออกไปไหนทำยังไงอะคะ
เออ
อ๋อเวลาออกไปไหนบางทีก็ลุยน้ำไปซื้อของตลาดเป็นนนท์อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีเรือมีแพกันไปฮะ
เครียดไหม
ฮะ
เครียดไหม
ก็ทำใจสบายๆเราเครียดเหมือนเราหนักของอะไรอย่างเงี้ย
เราเครียดเหมือนเราหนักของเพราะฉะนั้นเราก็ชิวๆทำใจ
เชียวเชียวเชียวไปทำใจสบายๆไปก่อน
สบายๆเนาะ
มันถึงว่าธรรมชาติมันมันมาให้เราอย่างเงี้ยเราก็
เราก็สู้กับมัน
สู้กับมัน
แล้วปีหน้าเอาอีกป่ะ
ฮะก็ถ้ามันมาก็สู้มันอีก
เออดูสิ
เก่งมากครับ
สุดเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้
ถ้ามันมาเราก็ต้องสู้อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าแล้วงูเงี้ยวระวังนะเมื่อกี้เจองูด้วย
ค่ะมีมีครับด้านอย่างด้านหลังตรงนี้จะเป็นเป็นบ่อน้ำมีงูฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะมาปล่อยบนหัวผมเนี่ย
ไม่ไม่นั่นงูไอ้นั่นงูเก่งกอม
เอาครับขอบคุณครับป้า
ขอบคุณค่ะ
หนักนะ
ขอบคุณนะคะ
ดูดูท่าให้สัมภาษณ์ของอรลินแล้วเป็นการทุ่มเทกับการทำงานมากเลยทีเดียว
<laughs> ทุกอย่างเลย คุณป้านี่นะคะ เป็นตัวอย่างของหนึ่งคนที่มีกำลังใจดีมากๆนะคะก็สู้ต่อแล้วก็ยิ้มสู้ต่อไป
ใช่ ครับ
พี่โก้แซวถามว่าปีหน้าเอาอีกไหม
ป้าก็บอกว่าถึงมันจะมาอีกแต่ป้าก็สู้อยากให้คนไทยทุกคนมีกำลังใจแบบนี้นะครับเพราะว่าเราก็เดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรอกนะเวลานี้เลิกคิดเรื่องนั้นไปได้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้เราอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าทุกคนยังต้องสู้ต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ และทุกคนที่อยู่รอดปลอดภัยนะคะ บ้านน้ำไม่ท่วมแล้วก็สามารถที่จะมีจิตใจที่จะช่วยเหลือกันได้ นาทีนี้ล่ะค่ะ เป็นนาทีที่เราจะส่งต่อความช่วยเหลือไปยังคนที่ลำบากกว่าเรานะคะ
ครับผม
ช่วยๆกันค่ะ
ติงลัง
ทางผู้นำชุมชนก็จะบอกให้แต่ละลูกบ้านนั้นออกมาช่วยกันรับของไปนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการที่จะแจกจ่าย บางบ้านที่มีสุนัขนะคะ ก็จะรับอาหารสุนัขไปด้วย เพราะว่าที่นี่ท่วมขังมานานเป็นหนึ่งเดือนแล้วนะคะ สังเกตสิจะมีรถจอดทิ้งไว้ คือไม่สามารถจอดไปได้ระดับน้ำค่อนข้างจะลึกก็ประมาณเอวได้นะคะ จากที่คนยืนข้างล่างกันอยู่นะคะ แต่ว่าชุมชนที่นี่ค่อนข้างจะมีระเบียบค่ะ เขาจะใช้วิธีเอาผู้นำชุมชนออกมานะคะ เพื่อจะบอกแจ้งว่าภายในนี้มีลูกบ้านกี่คนบ้าง แล้วพอทีมงานมาถึงเขาก็ก็จะยืนมาเพื่อจะรอรับถุงยังชีพก็สะดวกกับการแจกจ่ายค่ะ
สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤต
นี่ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็น บี เอ็ม นะครับรุ่นดำน้ำได้ เจ็ดสามศูนย์ ไอ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูจากขีดของระดับน้ำแล้วถ้าทางว่าคงจะต้องซ่อมกันเพียบเลยนะฮะ
คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของ
พี่ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าบ้านเป็นยังไงบ้างสภาพในเวลาเนี้ย
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ตอนนี้ก็เนี่ย ข้าวของก็เอาขึ้นได้เท่าที่ขึ้นนะคะ
ก็คือจะพาเข้าไปดูสภาพในบ้านว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เดินตามไปเลย อันนี้นะฮะทีวีอยู่ด้านบนนะฮะ นะครับ นี่ตามเข้าไปเรื่อยๆสภาพนี้นะครับนี่เห็นโต๊ะข้างหน้าไหมครับคือเป็นที่รวมของอุปกรณ์ภายในบ้านหลายๆอย่างแต่ว่าโต๊ะเนี่ยเป็นเป็นไม้น่าจะเป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์บอกว่า คือตอนนี้มันมันมันดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วแล้วก็เอียงกระเทเล่คงคงต้องทิ้งแน่ๆหลังจากน้ำลดแล้ว นี่มาดูมุมนี้เนี่ยฮะก็ยกได้เท่าที่ยกแต่ว่าตู้เย็นเนี่ยก็จมน้ำอย่างสภาพที่เห็นไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าผมจะให้ดู ครัวนะฮะเป็นครัวที่บอกว่าลอยขึ้นไปอยู่ชั้นบนนะครับแต่ว่าบ้านนี้เนี่ยเรื่องอาหารการกินต้องมาก่อนเพราะว่าดูจากสภาพของลูกชายแล้วไม่มีทางอดแน่นอนนะฮะ
คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน
นี่นี่อยู่กันอยู่กันกี่คนในครอบครัว
ครอบครัวหกคนค่ะ
หกคนก็ช่วยกันยกเท่าที่ยกได้แต่ว่าสภาพตอนนี้นี่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับมันดูไม่จืดเลยทีเดียวคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นไปบนเหนือน้ำได้เนี่ยแต่แล้วมันดูสภาพเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างจะชื้นแล้วก็คงจะเสียหายอีกเยอะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็น
ที่เจ๊งแน่นอนตู้เย็นตู้เย็นก็จมน้ำอยู่ฮะ
ค่ะ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทน รวมแก้ปัญหา น้ำเหนือไหลบ่า นาไหลลงจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวัง ยมน่านยันโค้งชี น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่ง
หลังจากเวลาสามชั่วโมงผ่านพ้นไปนะครับเราก็ได้เอาถุงยังชีพเนี่ยมาแจกให้กับชาวชุมชนหมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่าได้ทั้งหมดแล้วนะครับเป็นหมู่บ้านที่บอกว่าเขาเขาเขาทำมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปจากหมู่บ้านนี้แต่ว่ายังไม่ได้กลับนะครับเพราะว่าเรามี
ไม่ได้ไป แทนกล้องสดได้เลยค่ะ
มีของที่เขาเอามาให้เรารับประทานด้วยนะครับก่อนกลับ
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเอาจานกลับบ้านเลยนะครับพี่ โอเคครับขอบคุณครับพี่
สุดยอดเลยครับ
อ่ะคุณพ่อจกเลยค่ะต้องจก
คุณผู้ชม คือวันนี้เราต้องบอกว่าตะเวนข่าวคงจะต้องลาไปกับส้มตำปูปลาร้านะครับที่
ค่ะไข่เจียวฟูฟูร้อนๆ
มีไข่เจียวด้วยมีข้าวด้วยโอ้โหเป็นลาภปากจริงๆเลยนะฮะอรลิน
ค่ะ
อรลินลารายการหน่อยเร็วขอบคุณนะครับพี่
ค่ะและนี่แหละค่ะคือน้ำใจคนไทยที่เราจะเห็นได้นะคะแม้ว่าจะลำบากตกทุกข์ได้ยากแค่ไหนนะคะแต่ว่าก็ยังมีน้ำใจที่จะหยิบยื่นกลับมา
ครับ ใช่แล้วนะครับทุกๆครั้งที่เราลงพื้นที่ก็จะมีความสุขกลับไปทุกๆครั้งแบบนี้เหมือนกันนะครับเราเห็นว่าทุกๆคนยังคงมีกำลังใจในการต่อสู้น้ำท่วมต่อไป
ค่ะ ค่ะได้ยินเสียงไหมคะรักคุณโก้แล้วไม่รักคุณออนเลยล่ะคะ ค่ะขอบคุณ
อย่าลืมดูตะเวนข่าวนะ วันนี้ตะเวนข่าวคุณจะต้องลาคุณผู้ชมไปนะครับพร้อมๆกับนี่ครับส้มตำปูปลาร้าพี่เขาตำให้สดๆร้อนๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ยังมีไข่เจียวแถมให้ด้วย
ค่ะ ไข่เจียว ใช่
ส่วนจานแล้วก็จะเอากลับช่องสามไปเลยนะครับ
<laughs> และนี่แหละค่ะคือตระเวนข่าวนะคะที่เราพามาที่หมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่าค่ะหมู่บ้านนี้อยู่ลึกจริงๆแล้วก็ยังรอความช่วยเหลืออีกเยอะเลยค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะมีกำลังใจนะครับจากการดูตะเวนข่าวภาคพิเศษเทปนี้ครับ
ค่ะเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำพีไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักผูกพัน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้นำทีมเรือยนต์ไปตั้งจุดผลักดันน้ำบริเวณปากคลองบ้านพร้าวตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกเพื่อเร่งผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้ไวขึ้นหลังจากปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำที่ต่ำกว่าปากคลองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำมวลชนและทีมดาราจากช่องสามจัด Cleaning Day ที่วัดเชิงท่าและชุมชนตลาดเก่าท่าขุนนางหลังจากน้ำแห้งแล้วพบมีโคลนและขยะจำนวนมากนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองรับมอบลูกบอลจุลินทรีย์หรือ อี เอ็ม Ball ล็อตแรกจากภาคเอกชนจำนวน สองแสน ลูกเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กำลังเผชิญปัญหากับน้ำเน่าเสียโดยบอลจุลินทรีย์จำนวน สองแสน ลูกนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการปั้นบอลจุลินทรีย์จำนวน หนึ่งล้านลูกรวมน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมที่จังหวัดระยองร่วมกับ เอส ซี จี Chemical จัดทำขึ้น เมื่อช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาคนร้ายรอบยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวน สอง ลูกใส่ฐานทหารพราน สี่สามศูนย์สอง สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม บ้านน้ำดำ ตำบลปุโลปูโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี แรงระเบิดทำให้อาสาสมัครทหารพรานพิเชษทองใหญ่ บาดเจ็บบริเวณลำตัว แพทย์โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารได้ทำการรักษาจนพ้นขีดอันตรายแล้ว ส่วนคนร้ายหลบหนีไปได้ เกิดเหตุไฟไหม้บ้านของนายกรเอกเผื่อนผัน กวีเอกเมืองสมุทรสงคราม เจ้าของบ้านได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นสองครั้งบนชั้นสอง ก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานนับชั่วโมงจึงสามารถสกัดเพลิงไว้ได้ เบื้องต้นยังไม่สามารถประเมินความเสียหาย ส่วนที่จังหวัดนครปฐมก็เกิดเหตุไฟไหม้เช่นกัน เพลิงได้เผาโกดังเก็บนุ่นโรงนุ่นโชคสุชัยอย่างหนัก ทางเทศบาลระดมรถดับเพลิงถึง แปด คัน เพื่อสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังโกดังข้างเคียง จนเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงตัวอาคารไว้ตลอด เนื่องจากกลัวว่าโครงสร้างจะทนความร้อนไม่ไหว แล้วทรุดตัว คาดการความเสียหายเบื้องต้นราว สาม ล้านบาท ช้างพังตุ้มอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ในหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ สิ้นลมอย่างสงบภายในวัดป่าอาเจียงตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม เนื่องจากอายุมาก ตาบอด หูหนวก ท่ามกลางความอาลัยของชาวบ้านและพระสงฆ์ และมีการจัดพิธีบังสุกุลก่อนฝัง